ตลอดประวัติศาสตร์ไทย มีหลายครั้งที่บ้านเมืองเผชิญวิกฤตจนเกือบสูญสิ้นเอกราช วันนี้เราจะพาย้อนรอย 5 สงครามสำคัญที่หากผิดพลาดเพียงนิดเดียว อาจไม่มีคำว่าไทยเหลืออยู่ในประวัติศาสตร์ วันสิ้นอยุธยาเมื่อไฟแผดเผาเมืองหลวง พม่ายกทัพใหญ่ตีกรุงศรีด้วยแผนบีจากหลายทิศ การป้องกันล้มเหลว ขุนนางแตกคอกัน กรุงแตกในวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2310 ประเทศไร้ศูนย์กลางอำนาจชีวิตประชาชนตกต่ำ แต่พระเจ้าตากกลับพลิกวิกฤตด้วยการรวมพลที่จันทบุรี เมื่อกรุงศรีล่มสลายไทยเกือบไม่เหลือแม้แต่ชื่อบนแผนที่โลก ศึกครั้งนี้เดิมพันด้วยทั้งแผ่นดิน ราชวงศ์ใหม่เพิ่งก่อตั้งยังไม่มั่นคง พม่าต้องการล้มอาณาจักรใหม่ให้สิ้น ทัพไทยสู้แบบหลังพิงฝา สุดท้ายไทยต้านไว้ได้ แต่หากแพ้จะหมดโอกาสฟื้นฟูชาติ ถ้าศึกนี้แพ้แผ่นดินสยามอาจกลายเป็นส่วนหนึ่งของพม่า ศัตรูไม่ได้ยิงเรือรบแต่ยิงใส่เอกราชของเรา ฝรั่งเศสต้องการขยายอาณานิคมจากเวียดนามเข้าสู่ลาว ไทยไม่มีอาวุธทันสมัยพอจะสู้รบ เรือฝรั่งเศสฝ่าป้อมพระจุลเข้ามาโดยไทยทำอะไรไม่ได้ ต้องยอมเสียดินแดนโดยไร้ทางเลือก แม้สงครามยังไม่เริ่มแต่ไทยต้องสูญเสียดินแดนกว่าครึ่งล้านไร่ ญี่ปุ่นบุกวันเดียวที่ไทยต้องเลือกอยู่หรือสลาย ญี่ปุ่นบุกในวันที่ 8 ธันวาคม 2484 ไทยตกอยู่ตรงกลางระหว่างฝ่ายสัมพันธมิตรและอักษะ ตัดสินใจเป็นพันธมิตรญี่ปุ่นเพื่อความอยู่รอด แต่เสี่ยงมากหากแพ้ไทยอาจโดนยึดอำนาจหลังสงคราม หนึ่งการตัดสินใจที่เปลี่ยนอนาคตประเทศให้รอดหรือร่วง ปะทะคอมมิวนิสต์เมื่อสงครามไม่ใช่แค่ในสนามรบ ไทยถูกหนีบอยู่ระหว่างอิทธิพลคอมมิวนิสต์รอบด้าน ถ้าคอมมิวนิสต์ชนะที่ลาวและเขมรอาจเข้ามาล้มรัฐบาลไทย ไทยต้องรับมือด้วยทั้งกำลังทหารและการเจรจาทางการเมือง ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐเพื่อไม่ให้ลัทธิคอมมิวนิสต์แผ่เข้าไทย สงครามเย็นอาจดูห่างไกล แต่ถ้าไทยแพ้จิตวิญญาณประชาธิปไตยคงไม่รอดมาถึงวันนี้ สงครามแต่ละครั้งอาจเป็นแค่หน้าหนึ่งของหนังสือเรียน แต่สำหรับบรรพบุรุษของเรา มันคือการเดิมพันด้วยเลือดชีวิตและแผ่นดิน